เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนเพื่อนเพียงน้อยสายน้องๆบัสสุขุสุขคนนะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆเนาะในช่วงยามมื้อเช้านะครับผมในมื้อนี้ก็ใกล้มื้อใกล้เว้นเข้ามาแล้วนะครับ31นะครับสิงหาคม 2566 นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้โค้งสุดท้ายก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆเนาะโค้งสุดท้ายของเฮานะครับเฮาเสมาเบิงเลขบนนะครับเนาะในโค้งสุดท้ายนี้คือเลขบนนะครับเนาะนะครับผมเฮาสีมาเบิงเลขบนตัวนี้ตัวไหนจะเด่นจริงๆนะครับเนาะเด่นจริงๆมีตัวไหนบ้างนะครับเนาะเฮาสิฟันธงเพียงชุดเดียวเท่านั้นนะครับเนื่องโค้งสุดท้ายเด้อนะครับอย่าลืมนะครับเนาะนะครับผมมีตัวใดตัวเด็ดเรามีตัวเด็ดมาให้อย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆเนาะเอาเพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงรีดริงเรไรจักหน่อยนะครับเนาะเพราะว่านะครับผมเฮาอยู่กับธรรมชาตินะครับเนาะธรรมชาตินะครับอยู่รอบข้างของเฮามีแต่ธรรมชาติเสียงกบเสียงเขียดนะครับผมเนาะนะครับผมแล้วก็เสียงแมงอีแมงห้องนะครับผมนะครับอาจจะได้ยินเสียงอยู่นะครับเนาะนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นกลางคืนนะครับเนาะนะครับผมในสูตรนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเบิ่งเลขสูตรนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็เป็นเลขสูตรที่เป็นเลขมาครบ3ตัวบนนะครับเนาะเป็นเลขมาครบ3ตัวบนนะครับแต่ว่านะครับในสูตรนี้นะครับผมเฮากาสีนะครับเนาะ มาเบิ่งในสูตรนี้นะครับเนาะว่านะครับเนาะมันสิได้เป็นตัวใดนะครับเป็นเลขสูตรนี้เป็นเลขเจ็ดตัวเลยเป็นเลขเจ็ดตัวการประมวลผลเฮามาร์กไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะนะครับผมเลขสูตรนี้เดินมาทั้งหมดละ15งวดนะครับเนาะนะครับแล้วเฮากาสิเนี่ยครับการประมวลผลหลักพันนะครับหลัก10บนหลักหน่วยบน2ครั้งนะครับ1 1เป็น2นะครับแล้วก็หลัก10ล่างนะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่2 3ครั้ง7 3 21นะครับเนาะหลักหน่วยครั้งที่2เลข9หลักร้อยครั้งที่3 2ครั้ง1 1เป็น2หลัก10ครั้งที่3เลข1หน่วยครั้งที่3เลข1นะครับไม่มีค่าคงที่บวกกันไปเลยนะครับเนาะ7บวก1เป็น8 8บวก2เป็น0นะครับ0บวก9เป็น9 9บวก1เป็น0นะครับ0บวก9ได้9 9บวก2เป็น1 1บวก1เป็น2นะครับ2แล้วก็บวก1บวก1นะครับ2บวก1เป็น3บวก1เป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก1บวก1นะครับ6บวก1เป็น7บวก1เป็น8 8บวก3เป็น1ได้เลข7โตนะครับเนาะนะครับได้2 3 4 6 7 8 1นะครับเพื่อนๆแล้วบานที่นี่นะครับผมในงวดต่อมาเนาะเลขก็ออกไปที่4 1 7มา3ตัวเลยนะครับ4 1 7ไปที่หลักร้อยคือ4นะครับเนาะหลักหน่วยหลัก10ก็คือ1นะครับเนาะหลักหน่วยก็คือเลข7นี่ครับมา3ตัวเลยนะครับเนาะ3ตัวแบบนี้นะครับเนาะมา3ตัวนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมานะครับได้ไปที่ตัวนี้ครับเนาะ6 7 8 9 1 2 5นะครับออก6 5 2ก็ไปที่6นะครับ5แล้วก็2นะครับเนาะไปแบบนี้เลยนะครับเนาะนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะนะครับประมวลผลได้3 4 5 7 8 9 2นะครับเนาะได้ออก8 7 3นะครับ8 7 3ก็ไปที่8 7 แล้วก็3นี่ครับ3ตัวเลย มา3ตัวนะครับเนาะนี่นะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับ5ได้5 6 7 9 0 1 4นะครับเนาะนะครับเลขออก907ก็ไปที่9นะครับ0แล้วก็7นะครับ3ตัวเลย มา3ตัวเลยนะครับเนาะนะครับแล้วก็งวดต่อมาครับได้0 1 2 4 5 6 9นะครับเนาะ0 1 2 4 5 6 9นะครับเลขออกไปที่906นะครับ906ก็ไปที่9 0แล้วก็6นะครับ7ตัวนะครับเนาะ7ตัวนะครับเนาะเลข3ตัวเท่านั้นสิพอ10นะครับเนาะนะครับเอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมาได้9 0 1 3 4 5 8นะครับ เลขออก019นะครับ0 1 9นะครับ019ในสูตรนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเฮาสิเอาไปเทียบเลยเฮาสิเอาไปเทียบใส่กับสูตรมาครบ2ตัวบนก็คือหลักหน่วยบนนั่นเองนะครับว่ามันสิออกมาเป็นตัวใดนะครับเนาะนะครับมันจะออกมาเป็นตัวใดเฮาสิเทียบชนเลยนะครับเนาะเลข7ตัวนี้ไปเทียบชนกับ4ตัวสิได้ตัวใดนะครับเนาะเพราะว่ามาครบ2ตัวบนนั่นนะครับเนาะมันได้4ตัวนะครับในสูตรเก่านะครับสูตรเก่าได้4ตัวนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวเฮากะสีนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมประมวลผลไปเลยนะครับอาจจะมีแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับเนาะมันก็คันๆนะครับเนาะนะครับ งวดต่อมาได้8 9 0 1 2 3 4ก็8 9 0 2 3 4 7นะครับ903เนาะไปที่9นะครับ903นะครับ903นะครับเพื่อนๆแล้วก็งวดต่อมา7 8 9 1 2 3 6 2 7 2ก็ไปที่72นะครับเนาะ72นะครับเนาะ เพราะว่าเลขมัน ซ้ำกัน2ตัวนะครับเนาะงวดต่อมานะครับ872ก็ไปที่8นะครับ7แล้วก็2นะครับเนาะ872นี่เลยนะครับเนาะงวดต่อมานะครับ0 1 2 4 5 6 9นะได้6ออกไปที่605นะครับไปที่6แล้วก็0แล้วก็5นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ3ตัวนะครับงวดต่อมานะครับเนาะได้ไปที่9 0 1 3 4 5 8 5 3 0ก็ไปที่5นะครับ3แล้วก็0นี่นะครับเนาะ530ตัวนี้นะครับ แล้วการงวดต่อมานะครับได้ไปที่3 4 5 7 8 9 2 4 5 3ครับไปที่453นะครับ4 5แล้วก็3นะครับ3ตัวนี้นะครับเนาะ4 5 3 3 4 5เลยนะครับเนาะงวดล่าสุดนี่872นะครับไปที่8นะครับ7แล้วก็2นะครับเนาะนะครับผมไปที่872เลยนะครับ นะครับเนาะ เอา782สนอกไว้นะครับเนาะ นะครับเนาะ782เขาเขียนผิดนะครับเนาะสำหรับงวดนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเราสิมาประมวลผลไปพร้อมกันครับเพื่อนๆเลยนะครับเนาะเราจะใช้นะครับเพื่อนๆเนาะหลักพันนะครับหลักพันนะครับหลักพันก็คือเลข1นะครับคือเลข1ตัวนี้เนาะหลักพันนะครับหลักพันคือเลข1นะครับเลข1ตัวนี้แล้วก็หลัก10บนหลัก10บนคือเลข8นะครับเลข8เนาะเลข8หลักหน่วยบน2ครั้ง2 2เป็น4นะครับได้4นะครับเนาะ แล้วก็หลัก10ล่างคือเลข6นะครับเลข6นะครับเลข6แล้วก็หลักร้อยครั้งที่2 3ครั้งนะครับ หลักร้อยที่2เลข7นะครับ3เทียบเป็น1นะครับ7 3 11ได้1นะครับได้1ได้1นะครับเนาะแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่2คือเลข9นะครับเลข9เนาะนะครับ แล้วก็หลักร้อยครั้งที่3 2ครั้ง7 7เป็น4เนาะนะครับ7 7เป็น4แล้วก็หลัก10นะครับคือเลข3นะครับหลัก10ครั้งที่2คือเลขหลัก10ครั้งที่3คือเลข3หลักหน่วยครั้งที่3คือเลข7เลข7เนาะนะครับได้ตำแหน่งนี้บวกกันเลยนะครับเนาะ8บวก1นะครับ8บวก1มันสิเป็น9นะครับ9บวก8บวก1เป็น9 9บวก3เป็น2นะครับ8บวก1เป็น9 9บวก3เป็น2 2บวก6เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก9เป็น8นะครับ8บวก4เป็น2นะครับ2บวก3เป็น5 5บวก7ก็เป็น2ได้ตัวเก่ากันนะได้ตัวเก่ากันเลยนะครับ ได้ตัวเก่ากันเลยนะครับได้2นะครับเนาะได้2นะครับเดี๋ยวเขาทบทวนเบิ่งอีกทีหนึ่ง1บวก8เป็น9 9บวก0 6 6บวก4เป็น0 9บวก0ได้9 1บวก9ก็เป็น0 9บวก0ก็ได้9นะครับ9 9บวก เอาใหม่เนาะเอาใหม่นะครับเนาะนะครับ1เอาไปที่ละตัวเลย1บวก8เป็น9 9บวก4เป็น3 3บวก2เป็น9 9บวก1เป็น0 0บวก9ได้9 9บวก4เป็น3 3บวก2 3บวก3เป็น6 6บวก7เป็น3นะครับได้3นะครับเนาะได้3เลยนะครับเพื่อนๆเนาะเอาได้3นะครับเนาะเพื่อนๆบวกได้เท่าไหร่นะครับ ก็สิได้3นะครับ1บวก8เป็น9 9บวก4เป็น3 3บวก6เป็น9 9บวก1เป็น0 0บวก9ได้9 9บวก4เป็น3 3บวก3เป็น6 6บวก7เป็น3นะครับได้3นะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับได้3เลยนะครับบ่แม่นได้2ได้3 3แล้วก็ไปอีก1เป็น4เนาะ ไปอีก1เป็น4ไปอีก1เป็น5นะครับตัวนี้บวก2นะครับบวก2ก็จะเป็น7นะครับเนาะบวก2เป็น7นะครับบวก2แล้วก็บวก1เป็น8 นะครับ8บวก1เป็น9ตัวสุดท้ายบวก3นะครับบวก3ก็จะเป็น2นะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเนาะตัวนี้มันสิบวกนี่นะครับเนาะ บวก1นะครับเนาะได้เท่าไหร่บวก1บวก1บวก2บวก1บวก1บวก3นะครับ1 1 2 1 1 3เนาะนะครับก็3บวก1 1 2นะครับบวก1ได้4บวก1ได้5บวก2ได้7บวก1ได้8บวก1ได้9บวก3เป็น2นะครับเนาะก็ที่ได้ไป3 4 5 7 8 9 2นะครับ3 4 5 7 8 9 2นะครับเพื่อนๆในเลขตัวนี้เดี๋ยวเฮาสิเอามาเทียบใส่กับตัวนี้นะครับเนาะนะครับนี่คือเลขมาครบ2ตัวบนนะครับ ตัวนี้เป็น3ตัวบนนะครับตัวนี้เป็น3ตัวบนตัวนี้เป็น2ตัวบนทั้งหมดนี่นะครับเนาะนะครับตัวนี้มี3ตัวบนตัวเดียวนะครับตัวเดียวตัวนี้3ตัวบนตัวนี้3ตัวบน2อันนี้2ตัวบนแต่อย่างไรก็ดีเฮาสิจับมาเลยนะครับเนาะเป็น3ตัวบนเลยนะเป็น2ตัวบนนะครับจับเอาเพียง2ตัวนะครับเนาะถ้าตัวนี้นะครับเนาะเลข3ตัวบนตัวนี้มันสิได้ตัวนี้นะครับเนาะอันนี้2ตัวเฮามาจับเป็น2ตัวบนนะครับแต่ว่าเฮาเอามาวางหลักหน่วยนะครับเอามาวางหลักหน่วยเลยนะครับเนาะ2ตัวบนเอามาวางหลักหน่วยเลยคือได้ตัวนี้นะครับเทียบชน3สูตร2ตัวบนเทียบชน3สูตร เอาได้ไปที่ตัวนี้นะครับ1 2 3 5 6นะครับแล้วก็วางไปที่หลักหน่วยนะครับเนาะแต่ที่จริงแล้วเป็นเลขมาครบ2ตัวบนนะครับถ้าเอาตัวนี้1 2 3 5 6มาเทียบใส่กับตัวนี้นะครับเนาะ3 4 5 7 8 9 2เทียบเลยนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะที่เขาเทียบมานี่ก็คือตัวนี้นะครับเนาะเพราะว่าตัวนี้นะครับเพื่อนๆเป็นสูตรใหม่นะครับเนาะเป็นสูตรใหม่คือตัวนี้นะครับ2 3 5 2 3 8 6 5นี่ครับ2 3 8 6 5นี่นะครับเป็นสูตรใหม่เนาะเป็นเลขมาครบ2ตัวบนนะครับเลข5ตัวแต่ว่าตัวนี้นะครับเนาะเป็นเลขมาครบ2ตัวบนคือกันแต่ว่าเป็นเลขสูตร7ตัวกับสูตร6ตัว3สูตรเอามา ชนกันแล้วได้1 2 3 5 6อยู่ในนี้มีแต่เลข2ตัวบนทั้งนั้นนะครับเนาะแต่เป็นเลขที่สูตรเดินดียังไม่หลุดนะครับอยู่นี่มีสูตร3สูตรนะครับ3สูตรชนกันได้1 2 3 5 6อันนี้สูตรเดียวนะครับเอามาชนได้2ไอ้ตัวนี้นะสูตรเดียว2 3 6 8 2 3 8 6 5เอามาเทียบชนเราได้2 3 5 6ได้เลข4ตัวถ้าเอาตัวนี้มาเทียบนะครับเนาะถ้าเอาตัวนี้มาเทียบก็คือสูตรใหม่นี่เป็นเลขมาครบ3ตัวบนนะเป็นเลขมาครบ3ตัวบนตัวนี้นะครับเนาะได้ไปที่ตัวนี้เลยนะครับ3 4 5 7 8 9 2เทียบเลยนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้2 2 3 5 6 2 3 5 6 2 3 5 6ตัวนี้คือเป็นเลขมาครบ2ตัวบนตัวนี้นะครับ7ตัวนะครับเนาะ2 3 5 7 8 9 2นะครับ3 4 5 7 8 9 2นะครับ3 4 5 7 8 9 2นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเนาะกาซีได้ออกมาได้เป็นตัวนี้นะครับเนาะเรียกว่าเลขอยู่นี่นะครับตัวที่มันชนกันนะครับ มันจะมีอยู่3ตัวนะครับที่มันชนกันก็คือ2นะครับคือ2ตัวนี้นะครับ ก็คือ2ตัวนี้นะครับ แล้วก็3แล้วก็3นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็เลข5นะครับแล้วก็เลข5ตัวนี้นะครับแล้วก็เลข5ตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเนาะเลขตัวนี้นะครับเฮาสิจับมาได้นี่นะครับมันจะมีอยู่3ตัวคือ2 3 5นะครับ2 3 5นะครับเนาะได้ไปที่2 3 5 2 3 5นี่คือเลข3ตัวนี้จะมาครบ2ตัวบนนะครับ ได้3ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเลขมาครบ2ตัวบนถ้าเฮามาจับคู่กันนะครับมันจะได้6คู่นะครับ2 3 5นี่นะครับมาครบ2ตัวบนได้เลข3ตัวนะครับเท่ากับที่จับคู่เลยนะครับจับคู่เลย2 3 2 5แล้วก็3 2นะครับแล้วก็3 5แล้วก็5 2แล้วก็5 3เลข3ตัวบนจะมีอยู่6คู่นี่นะครับจะมีอยู่6คู่นี้ นะครับจะมีอยู่6คู่นี้เท่านั้นนะครับเนาะแล้วบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะถ้าเลขตัวนี้นะครับเนาะ ถ้าเลขตัวนี้นะครับมันได้ไปที่2 3 5นี่เนาะนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวเราเขียนใหม่เนาะนะครับให้มันเป็น2 3 5แบบนี้นะครับก็คือตัวนี้นะครับเอามาจับวิ่นกันแล้วมันจะได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะไปที่6คู่นี้นะครับเพื่อนๆเลี้ยวบานที่นี่นะครับเราต้องการหลักร้อยนะครับในหลักร้อยนะครับเนาะในหลักร้อยนั้นจะเป็นตัวใดนะครับเข้าเสียวเลขตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นเลขมาครบ3ตัวบนนะครับเนาะ นะครับเป็นเลขมาครบ3ตัวบนแล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับเนาะ ก็คือสูตรนี้นะครับคือสูตรที่1นี่นะครับ สูตรที่1นี้เป็นเลขมาครบ3ตัวบนนะครับ เป็นเลขมาครบ3ตัวบนอยู่นี่นะครับเนาะ เป็นเลขมาครบ3ตัวบนนะครับเนาะปานี้ตัวนี้นะครับถ้าเราเอามาเทียบนะครับเนาะถ้าเราเอามาเทียบตัวสูตรที่1นี้นะครับเนาะสูตรที่1ก็คือสูตรที่เป็นเลขมาครบ3ตัวบนก็คือในสูตรของเขาคือตัวนี้นะครับเนาะนี่คือสูตรที่1นะครับ นี่ครับสูตรนี้เป็นสูตรที่1นะครับมันสิเป็นเลขมาครบ3ตัวบนนะมัน4 4นะครับ4 1 7นะครับตัวนี้ก็จะเป็น6 5 2นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น8 7 3นะครับ9 0 7นะครับเนาะตัวนี้มันจะเป็น906นะครับแล้วก็019นะครับ ตัวนี้เราก็จะเป็น9 0 3มันจะมาครบ3ตัวบนทุกงวดนะครับเนาะมันจะมาครบ3ตัวบนนะครับแต่ว่านะครับงวดนี้ได้ไปที่ตัวนี้นะครับ8 9 1 2 3 4 5ตัวนี้มันเป็นเลข8ตัวเนาะ8 9 1 2 3 4 5 6นะครับเนาะแล้ววันที่นี่เฮาเสียวมาเทียบใส่กับตัวนี้นะครับเนาะเอามาเทียบใส่กับตัวนี้ตัวนี้นะครับเนาะเอามาเทียบใส่กับเลขมาครบ2ตัวบนสูตรใหม่นี่นะครับเนาะนะครับผมอันนี้คือสูตรที่1นะครับเนาะแล้วสูตรใหม่นะครับตัวนี้นะครับเนาะ3 4 5 7 8 9 2นะครับ3 4 5 3 4 5 7 8 9 2นะครับ ถ้ามันชนกันนะครับเนาะในเลขมาครบ3ตัวบนตัวนี้นะครับถ้ามันชนมันก็ชน8นะครับชน8ชน9ชน9นะครับแล้วก็ชน2นะครับชน2แล้วก็ชน3ชน3แล้วก็ชน4นะครับชน4แล้วก็ชน5แล้วก็ชน5นะครับเนาะมันจะได้เลขไป3 4 5 8 9 2นะครับ3 4 5 8 9 2 3 4 5 8 9 2นี่คือเลขมาครบ3ตัวบนนะครับ มาครบ3ตัวบนที่ได้เป็นตัวนี้นะครับจะได้เป็นตัวนี้ นะครับที่ได้ไปที่6ตัวนี้นะครับบ้านนี้ถ้าเอาตัวนี้มาเทียบนะครับเนาะ2 3 5เนี่ยนะครับมาครบ2ตัวบนเนาะ2 3 5มันก็จะมี2 3 5นะครับ จะมี2 3 5เนาะ2จะมี2ตัวนี้นะครับเนาะ3แล้วก็5นะครับจะมี2 3 5ตัวที่เหลือคือ4 8 9นะครับ ตัวที่เหลือนะครับเนาะตัวที่เหลือนี่ครับ4 8 9 4 8 9นี่ครับเหลือ3ตัวนี้นะครับเนาะเหลือ3ตัวนี้นะครับแล้วบานที่นี่489นะครับ489ตัวนี้เนาะนะครับ489ตัวนี้ถ้าเราเอาไปเทียบใส่กับหลักร้อยนะครับ เราเอาไปเทียบใส่กับร้อย489นะครับเนาะ <coughs> เอาโทษนะครับในหลักร้อยของเรานะครับเนาะคือตัวนี้นะครับชน2สูตรได้901ถ้าเอา489มาใส่นะครับ489นะครับเอามาเทียบนะครับเนาะถ้า489มาเทียบนะครับมันก็จะชนตัวเดียวคือ9ชนตัวเดียวคือ9นะครับชนตัวเดียวคือ9นะครับเลี้ยวบานที่นี่9ตัวนี้นะครับเนาะมันเป็นหลักร้อยนะครับเนาะ นะครับชน9หลักร้อยนะครับตัวนี้หลักร้อยตัวนี้มีหลักร้อยผสมอยู่นะครับเนาะนะครับมีหลักร้อยผสมอยู่ในเลข3ตัวบนนี่เข้ากระจับเลข9เลยนะครับเนาะเพราะว่าเลข9มีเลข9ตัวเดียวเท่านั้นที่ชนนะครับ901นะครับเนาะ นี่นะครับเอาหลักร้อยมาใส่นะครับ901 901นะครับ ชนมา2ตัวนี้ก็จะมีเลข9เท่านั้นที่ชนนะครับ เพราะฉะนั้นหลักร้อยก็จะเป็นเลข9ตัวเดียวนะครับเนาะหลักร้อยจะเป็นเลข9นะครับนี่คือหลักร้อยนะครับ ร้อยนะครับ ร้อยบนนะครับได้ตัวเดียวคือ9นะครับคัดสรรออกมาจากนี้แล้วนะครับได้เลข9เพียงตัวเดียว นะครับเลข9ตัวนี้นะครับเนาะถ้าเอามาจับใส่ตัวนี้นะครับเนาะนะครับตัวที่เข้าแต้มนะครับตัวที่เข้าแต้มนะครับแต้มรวม2ตัวบนเนี่ยนะครับแต้มรวม2ตัวบนมี591นะครับ591นะครับเนาะแต้มรวมนะครับ5 9 1นี่คือแต้มนะครับเนาะอันนี้แต้มนะครับแต้มรวม2ตัวบนนะครับ แต้มรวม2ตัวบน591นะครับบานที่นี่อยู่นี่นะครับตัวที่เข้าแต้มนะครับ ก็มีตัวนี้นะครับเนาะ2 3 2 3นี่เข้าแต้ม5 2 5แต้ม7 3 2ก็เข้าแต้ม5เหมือนกันนะครับเพราะเข้าแต้ม5เหมือนกันคือ3 2 3 3 5แต้ม8นะครับ5 2แต้ม7 5 3แต้ม8มี2คู่นี่ที่เข้าแต้มเพราะฉะนั้นนะครับเลขในงวดนี้นะครับเนาะเลขงวดนี้นะครับ เลขในงวดนี้นะครับวันที่1กันยายนนะครับเนาะเราจะฟันธงไปที่นะครับ9 2 3นะครับ9 3 2นะครับ ตัวที่นะครับเนาะ เป็นเลขที่เด่นที่สุดก็คือตัวนี้นะครับเพราะว่าหลักหน่วยเป็นเลขคี่ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับฟันธงตัวเดียวนะครับเนาะ ฟันธงตัวเดียว9 2 3นะครับ แล้วก็2ตัวก็จะเป็น2 3มีเท่านี้นะครับเนาะโค้งสุดท้ายแล้วเด้อ นะครับพรุ่งนี้ก็รอลุ้นเลยนะครับนะชุดเดียวนะครับ9 2 3นะครับเลขอยู่นี้นะครับถ้ารวมกันแล้วจะเป็นเลข4แต้มนะครับเนาะ4แต้ม นะครับ9 2 3นี่เป็น4แต้มนะครับเนาะนะครับผมกับเพี้ยนจากแต้มร่วม3ตัวบนของเข้าไปเพียงแต้มเดียวนะครับเพราะว่าแต้มร่วม3ตัวบนของเข้านั้นมันได้ไปที่ แต้ม5กับแต้ม1นะครับแต้ม5กับแต้ม1นะครับเนาะ นะครับผมแต้ม5กับแต้ม1นะครับแต่ตัวนี้นะครับมันมาตามนี้นะครับ มันมาตามนี้มาตามตัวเด่นนะครับ นี่นะครับเนาะ ในตัวนี้นะครับก็จะได้เลข9เพียงตัวเดียวในหลักร้อยนะครับ หลัก10เลข2หลักหน่วยเลข3 9 2 3ชุดเดียวในงวดนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับเลขโค้งสุดท้ายของเฮานะครับเนาะนะครับเฮาก็ให้ไปที่ตัวนี้ฟันธงเลยตัวเดียวนะครับ9 2 3นะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้จะเอาไว้เพียงสำนี้นะครับเนาะ2ตัวไปที่2 3ชุดเดียวนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงสำนี้แล้วเพื่อนไปเลยนะครับเพื่อนเนาะสวัสดีครับ